อะไรกัน กรรชัย ไม่กล้าคุยกาละแมร์ มะตูม แย้มร่วมงานนี้ สรยุทธ สำหรับมะตูมไม่ได้ออกมาโหนกระแส แต่ว่ามีโอกาสได้สัมภาษณ์โฟนอินผ่านรายการเป็นรูปดีเจมะตูมไปยืนถ่ายรูปมาในช่วงวันที่ สาม มกรา อยู่ในช่วงที่มีการขอความร่วมมือรักษาระยะห่าง รูปนี้เป็นรูปบนเรือ ต่อมามีเรื่องกรณีที่จัดปาร์ตี้ เราต้องลำดับเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องถามแทนชาวบ้านที่สงสัย ไม่ว่าจะเป็นกาละแมร์หรือดีเจมะตูมทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันหมด ถามว่าโกรธไหม หนุ่มบอกตามตรงเลยว่าหลังจากจบรายการที่สัมภาษณ์ไป ทุกวันนี้ไม่กล้าคุยกับมะตูมเลย แม้กระทั่งมะตูมโทรกลับมาหาไม่กล้าที่จะรับ เพราะรู้สึกแย่ในตัวเอง รู้สึกผิดกับเพื่อนกับน้องที่เราถามแบบนั้น แต่ด้วยที่เราอยู่ในหน้าที่นั้น ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันในบางโอกาสบางครั้ง